ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด เสนอ ด้วยพระบารมี สืบสานคุณค่าความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ชีวิตการเป็นพนักงานรายวันของภูนศักดิ์ชมปรารภไม่ได้มีเพียงการทำงานในหน้าที่อย่างตั้งใจเท่านั้นนะครับ แต่เขายังใช้เวลาว่างทำงานเป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือสังคมอีกด้วย เกิดจากการที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานนั่นเองนะครับ
เห็นท่าน ทำเกี่ยวกับพวก ผมดูตามข่าวตามโทรทัศน์อะไรนะครับก็เห็นท่านทำงานแบบ เหนื่อยอ่ะท่านในหลวงเนี่ย จะลุยลุยลุยมาก ผมชอบด้านนี้ด้านที่เขาลุยครับลุยป่าลุยเขา บางครั้งนะ เรานึกถึงเนี่ยผมไม่นั่งร้องไห้นะ ผมทำมูลนิธิปอยตึง อย่างน้อยผมก็ได้ช่วยคน ผมหนึ่งผมก็ได้ช่วยคน ผมคิดว่ามันเป็นบุญกุศลนะครับ เราทำเหมือนท่านนะครับท่านก็ไปช่วย เราทำในส่วนนั้นเราก็คิดว่าเราก็เหมือนเราช่วยประชาชน คนหนึ่งครับ เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย เพราะผมฟังประจำเลย กินอย่างพอเพียงใช้อย่างพอเพียงให้ประหยัดแล้วอดออมอย่างเงี้ยครับก็คือขอให้เราได้ดำเนินการชีวิตให้เหมือนท่าน แล้วทุกอย่างมันจะเขาเรียกอะไรมันจะมีอยู่พอกินไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาดีกว่าครับ การที่เราได้ใช้ ได้อยู่ได้กินอย่างพอเพียงเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ท่านที่ท่านเคยตรัสไว้นะครับ เรากินไปเนี่ยเราต้องนึกแล้วมื้อนี้ มันแพงนะอะไรเงี้ยครับเราต้องประหยัดอย่างผมเหลือเศษเงี้ยทุกวันทุกวันเงี้ยบางที7 บาทมั่ง ผมก็จะไปหยอดออมสินให้ลูกลูกก็จะบอกว่าพ่อหยอดให้หนูเหรอ ผมว่าพ่อก็หยอดให้หนูแหละผมพูดอย่างเงี้ยครับ
การใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงการทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นเส้นทางแห่งความสุขที่ชายคนนี้ก้าวเดิน และเป็นการก้าวเดินอย่างมั่นคงตามแบบอย่างที่เขาได้เห็นมาตลอดชีวิต
ท่านทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราอะครับให้เรามองคุณค่าว่าเนี่ยนะทำให้เขาทำให้เราอะได้ดูเป็นแบบอย่าง อย่างเงี้ยครับ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด